ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะ ทันนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทันมีสินค้า หนึ่งอย่างนะคะ ของแบรนด์มิโกะมาแนะนำก็สาวๆทุกคนนะคะ ก็แบรนด์นี้เป็นชื่อว่าแบรนด์มิโกะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์แป้งอัดแข็งนะคะ นี่ แป้งอัดแข็งนะคะ แป้งอัดแข็งตัวนี้นะคะ ก็คุณสมบัติของเขานั้นก็คือ ปกปิดกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ปกปิดได้ระหว่างวันนะคะ ค่ะ ก็ทันลองใช้มาสักพักแล้วค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ ที่ส่งมาให้ ก็ติดใจมากค่ะ ตอนนี้ทาทุกวันเลย ทาจนเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมงานแล้วก็เจอกันทุกวันนี้นะคะ ก็ถามว่า ทันใช้แป้งอะไร รู้สึกว่าหน้าทันไม่ดอก ไม่วอก แล้วก็ไม่เทาระหว่างวันนะคะ หน้าดูกระจ่างใสตลอดเลยก็ พูดได้เลยว่าเป็นแป้งของแบรนด์มิโกะค่ะ มันดีงามจริงๆราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านมากค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูถึง ตัวแป้งกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในนะคะ เปิดมาปุ๊บเขาก็จะให้พับมาให้เรา แล้วก็ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นของ เนื้อแป้งค่ะ แป้งของเขามีความเบาบางนะคะ ไม่หนักหน้า แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ก็แบรนด์มิโกะนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขามีดีๆเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริม แป้งหรืออะไรต่างๆนานา ทุกๆอย่างที่ แบรนด์มิโกะได้ทำนะคะ ก็ทำใช้ทุกตัวเลยค่ะ พูดเลยว่ามันดีจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ใครอยากได้แป้งดีๆ ที่สามารถกันน้ำได้กันเหงื่อกันแดดนะคะ ก็มีกันแดดนะคะ ตอนนี้ตรงนี้เป็น SPF 15++ นะคะ พูดได้เลยว่าครอบคลุมจริงๆค่ะ ก็ เดี๋ยวทันจะทาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันจะปกปิดได้ยังไงบ้าง ดีงามจริงๆค่ะ ชอบมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ คือตอนนี้ใช้ทุกวันเลยค่ะ ชอบจริงๆ ชอบตรงที่หน้ามันกระจ่างใสด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ มันไม่ เนี่ยค่ะ โทษนะคะ เห็นไหมคะ ก็มันจะปกปิดได้ค่อนข้างระดับหนึ่ง นะคะ ก็เดี๋ยวทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทันก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ มันจะยิ่งฉ่ำอะค่ะ ยิ่งสวย นี่นะคะสาวๆ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ค่ะยิ่งฉ่ำกันน้ำกันเหงื่อนะคะก็เติมได้ระหว่างวันด้วยค่ะสวยจริงๆค่ะของแบรนด์มิโกะ ส่วนกล่องนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะกล่องนี้มีคุณค่าค่ะลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็ส่งกับตัวแทนที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ชอบมากชอบจริงๆค่ะก็ ไม่ทำให้หน้าดำนะคะไม่ทำให้หน้าดอกแล้วก็ แบรนด์นี้ดีจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนไปลองใช้อยากให้ทุกคนลอง
คะว่าแป้งมิโกะดียังไงแค่นี้ยังไม่พอนะคะกับสรรพคุณของแป้งมิโกะนะคะยังเป็นแป้งที่มีเนื้อละเอียดค่ะปกปิดได้ถึง8ชั่วโมงนะคะก็ไม่ทำให้เป็นคราบหน้าไม่เทาหน้าไม่วอกระหว่างวันด้วยค่ะก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะสรรพคุณของแป้งมิโกะนะคะก็ยังเป็นแป้งที่ผสมSOD อะบูตินนะคะไม่ สารนี้นะคะเป็นสารที่ทำให้หน้ากระจ่างใสตลอดทั้งวันหน้าเนียนหน้าขาวหน้าสดใสเปล่งประกายตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ค่ะแป้งมิโกะนะคะมีสองสีค่ะมีเบอร์01กับเบอร์02เบอร์01สำหรับผิวขาวนะคะถึงผิวขาวเหลืองเบอร์02ก็คือ เบอร์สำหรับ ผิว2สีนะคะก็สำหรับคนที่อยาก ใช้แป้งมิโกะสามารถสั่งซื้อได้ตามตัวแทนใกล้บ้านนะคะนี่ดูได้เลยว่ามันดีจริงๆใช้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้พันไปก่อนบ๊ายบาย